See how a world that makes such wonderful things could be bad.
Part of that world
Look and the stop
นี่ไง
you think you need.
อุ๊ย
Want you to think ไปแล้วไปแล้วไปบนเวทีไปบนเวที
ไปดิ
Want you to think on the go that the glow and everything.
ไปเร็ว เร็ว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  อุ้ยมันต้อง หวี
Look at the throne
หางหาง
try to control. How many wonder can wonder the whole. Looking aloud who you think sure she goes scouting.
อุ้ย
I got gadgets and bodies to pen.
จริงๆมันร้องได้เพลงนี้
I got smooth in the what's gonna look. You are thinking about? I got 20. But what can I do be there? I want more.
เป็นเองก็ได้
I would do. You're just see you dancing, looking around and down.
ห่าง
What you call them? Oh, fish.
โอ้
Fish when you think you don't get too far.
โอ้ ตะคริว
Like in the crab to jumping, dancing,
เหมือนเล่นละคร
what you walking? String.
มันไม่เข้ากล้องแล้ว มันเดินไปทั่วแล้ว
I'm ready, world.
เดินไปทั่ว
I'm
มัน
ละ
ready, love.
อินแล้ว
อินแล้วตอนนี้
I'm ready, stand.
สักพักมันลงทะเล
ไม่นะ
Can you free? Part out the world.
มีของขวัญนางเงือกไหมคะ ส่งมาได้นะ
If you live under the water,
มีก็แปลกอะอันดับแรกเฮ้ยทำไมเราไม่คิดของขวัญนางเงือกวะ
what would I pay
เออจริง
to understand what sand?
เอาจริงแหละ เอาจริงแหละ
Become the man they understand when they
ยังไม่หยุด
recommend.
ยัง
ยังไม่หยุด
ยัง
Swimming, lay in the sand. Smoking. Ask you my question and get something.
ช่วยด้วย
What if I am wrong? Is it what the wrong? When to my time, moon and I love, love till it's gone, love you
อายไหมมีพี่แบบเนี้ยถามจริงๆนะ ตรงๆเลย ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
พี่จริงเราก็โตกันแล้วนะพี่จริง
คือผิดหวังไหมพี่ขอโทษนะ ที่ชวนมันมานอนด้วย
พี่จริง
วันแรกที่เข้ามาน่ะ พี่น่าจะให้นอนห้องเอจบ
น่าจะไม่ชวนแต่แรกเนาะ
บีรูมเราน่าจะมีแค่3 คน
มีรวมแล้วจะสงบ
ยังไม่หยุด
This is amazing.
ต้องยอมรับที่แล้วแล้วฉันเลวไรที่ติ
พูดไม่เป็นอะ
อ๋อ
แน่ละสิใครก็เรียกฉันว่าแม่มด
ยังไม่ได้
เอาไม่ร้อง
แต่ว่าฉันนั้นได้เปลี่ยนกลับตัวและ
อสุล่า
เออสุนา
ใจจนหมด
อสุล่า
สนิทกลับสู่ทางสว่าง
เออสุนะเขาพิมพ์
ฟาวเกต
สดใส
เออสุนะ
หรือใจ
เขาหมดแล้วเนี่ยมันร้อง
อะไรที่
นี่ไง
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
พึงหา เอาเลยนะ
มา
เอายังเหรอ
ตัดสินใจเลย งานของฉันก็ยุ่งเหมือนกันจะให้รอทั้งวันได้ไงก็แค่ให้เพียงเสียงของเธอ แม่ใจดวงน้อยที่แสนเศร้าเสียใจ นะเออ จะได้มาก็ต้องแลกไปใครที่ไหนก็ล้วนต้องเจอตั้งสติและสูดหายใจรีบลงนามในข้อเสนอรักแสบจัดแสบฉันเรียกเธอเรียบร้อยได้การละเราคราวนี้
ได้อยู่นะ
เนี่ยร้องยังอ่ะ
โอ้ใจอันไร
ยังไม่ร้องอีกเหรอ
คน
ยังใกล้ละใกล้ละ
เจนดิ
อ๋อ
ร้องยังอ่ะ
เบลูกาเซบลูกาโอลมทะเลแคสเปียนทั้งหลาย ลาริงซัสกลอสไซทิสจงยอมคลายเอาเสียงเจ้ามอบมาอย่างเรานี้
ไอ้ตัวนั้นไปไหน
พร้อมแล้ว
ร้องเลยสิ
มันหายไปแล้วอ่ะลองละแซ่ ทำอะไรอ่ะ
มันจะล้วงเสีย
อ๋อ
เหมือนป้อนข้าว ได้ค่ะแล้ว
มาดิ
อ๋อ
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
มีบทไหนอีกให้นานะ ไม่เป็นอสุ
อะไรนะ
จะบอกว่าเล่นสมบทบาทดี เหมือนเลย
แต่มันจะไม่จบ
ฮะ
เหมือนในการ์ตูนหรอก